สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานเราดอย V1 นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเป็นแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 49 กับ Ragnarok Landverse Ragnarok NFT Free to Earn สายฟรีก็เล่นได้นะ สร้างรายได้ได้นะ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 49 เนี่ยก็จะเป็นการแลกแร่ที่เราขุดมานะครับ อันนี้นะแร่ที่เราขุดมาเรียกว่า Adamantine Fragment นะแร่ที่เราขุดมาหรือแร่ดิบเป็นเศษแร่นะ ก็เราก็ต้องมาแลกแร่ที่ NPC แลกแร่นะจะเป็นUniversal Exchange นะ ตัวนี้ก็จะมีทุกๆเมืองก็จะเป็นอนิพายอนถ้า เมืองคอนเทล่าก็จะอยู่ในบ้านตีบวกนะอันนี้นะก็ตามแผนที่เนี่ยตัวนี้ก็อยู่ประมาณ อยู่แถวๆตรงนี้นะมันก็จะมีจุดบอกนะครับมันกดเข้ามาตรงนี้นะมันก็จะมีให้แลกมันก็จะมี ตัวนี้นะนี่นะ มันก็จะมีให้แลกแร่นะ แร่ดิบนี้ก็คือ Adamantine Fragment นะ ไอแร่ที่จะไปตีบวกอาวุธเนี่ยก็คือ แร่ที่ใช้ตีอาวุธตีเกราะมันจะเป็น Adamantine Blessing นะ หรือเนี่ยหรือเรา มันใช้ 4,000 แต้มนะแลกเป็น Adamantine Token นะ Adamantine Token เนี่ยก็คือจะเป็น เหมือนกับ ทำเป็น NFT ออกไปเป็นเหรียญนั่นเองนะอันนี้ทำเป็นแร่ไว้ตีบวกอันนี้ก็คือส่งกล่องไว้ตั้งขายในร้านก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางสร้างรายได้อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู NPC ตีบวก NPC ตีบวกก็จะเป็นตัวนี้นะนี่ดู ไม่ใช่ตัวนี้มันแรกนี่นะ NPC ตัวบวกก็คืออย่างนี้ต่อให้เราจะตีสมมติเราตีหมวก เนี่ยมันก็ใช้ อันนี้ก็ใช้โอริอันนี้ก็จะเป็นแร่แต่อันนี้แร่ตัวนี้ยังไม่มารู้สึกนะ สมมติเราตี มีดละกันแต่ไม่ใช่สมมติผมก็จะตีมีดอ่ะมีดเนี่ยมันก็จะใช้ไอหินตัวนี้นะ หินตัวนี้ แล้วก็ Adamantine Blessing นะ เราก็จะใช้ตัว อันนี้นะ โอลิหรือเปล่า โอลินะ ผมไม่มีสักอันเลยนะโอลินะมีตังกี่บาทเนี่ย21,000ดูได้จะตีบวกได้หรือเปล่า โอลิ29,000โอลิเพลงมาก2 วันก่อนมัน หลายบาทอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเราแลกแร่กันก่อนแล้วกันเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวก็มั่วนะ เราก็แลกมั่วตัวนี้ตัวนี้เราก็แลกสัก จริงๆก็แลกเกือบหมดแล้วนะ นี่นะลองแลกหนึ่งอันก่อนมันจะใช้อัตราส่วน250นะ เราแลกปุ๊บแน่ เราไปดูที่ NPC ตีบวกนี่นะ สมมติเราตีมีดปุ๊บ นะ เราก็ใช้แร่อันนี้หนึ่งอันไอ้แร่ที่มันตีบวกของเลเวลปกติหนึ่งอันนี่นะ หนึ่งอันปุ๊บนะ แล้วก็เอาเป็น ถ่ายเบสซิ่งปุ๊บ 95% นะ นี่นะ ลองกดดู ปึ้ง ปุ๊บปุ๊บได้แล้วนะ แล้วก็ตีกันได้แล้ว มันก็จะมีแบ็กกับอะไรอ่ะไม่ออกเหมือนกันนะ ไอช่องว่างอีกอันนึงรู้สึกแน่นะมันยังไม่มาหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ มันจะมีแบ็กกับปรับแต่ง กดไม่ได้ละเราน่าจะกด ได้แต่แบ็กอ่ะ อัน ผมก็กะจะใช้อันนี้แหละนะ นี่ อ๋อผมใส่ไอตัวที่ขุดอยู่นี่นะอันนี้ก็จะเป็น4 รูนะเงินกากนะผม เพราะว่าอาวุธเนี่ยถ้ามันจะไปใส่ออฟเนี่ยผมว่าถ้าออฟดีเนี่ยมันคุณภาพเท่าการ์ดเลยนะเดี๋ยวผมก็ ไปแลกต่อนะ ไม่รู้จะจุงหรือเปล่านะอีก มันต้องบวก7เข้าไปนะแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า พันรุ่นหรอ ไปอีก2อันเผื่อจุงเผื่อไม่ได้ มือหนึ่งไปอันนี้ซุ่มขุดอยู่ 2-3 วันช่วงนี้ขุดยากมากนะ มีแต่บอท assassin วันนี้โดนฆ่าไป15รอบแล้วโอ้โหทั้ง job ทั้งเวลเนี่ยลดกระจายนะ ดู ดีบวกนะ ก่อนนะแล้วก่อนนะ ตึง ตึง ตีบวกปุ๊บ ตึง ตึง มันจะถึงบวก7ได้ป่ะเพราะว่า มันจะอัปเกรดได้ ตีไม่ได้แล้วหรอ อย่าบอกนะว่า ตังค์มันหมด เอ๊ะทำไมเราตีไม่ได้วะ แตกไปแล้ว อ๋อมันใช้5ชิ้นเหรอ โอ้โหใช้เยอะมากไม่ใช่ชิ้นอันโอ้โหนี่ก็ จุกมาก โอ้โหมันใช้เท่าไหร่เนี่ย ตังแรกเหรอตังมี 13,000ไถตัวพวกนั้นมาหมดละ เราได้อีกสัก10 อันได้ไหม โอ้ หมดตูดแน่ๆงานนี้โอ้กดผิด เอ้า ทำไม อ๋อ แรกมีไม่ถึงนะ น่าจะได้สักอีก7ชุดหรือเปล่า7ชุด10ชุดไม่ถึง7ชุดเหรอ ได้7ชุด โอ้โหได้แค่บวกอะไรเนี่ย โอ้โห ตีของแบบอ่อนๆแล้วแบบ ใช้ของมาก เราก็จะไปตีอ่อนๆนะ ไปบวก5บวก5นะ รังเพิ่มขึ้นจะถึงบวก7ละใกล้ละ บวก7จะใส่ออฟได้ละดูที่มันใช้เท่าไหร่ อีก2ครั้งเนี่ย โอ้ใช้3ใช้6แล้วก็7ใช่ไหม ครับอีก3นะ ตัดตังพอมีหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะไม่พอมั้ง ไม่พอ หมดโอ้เซ็งไป ไม่พอแร่หมดเลยเราต้องไปขุดดูดิ เราได้ มีการอ่อนๆมาอันนึง4โล นะ ถ้าตีถึงบวก7มันก็จะสามารถใส่ออฟได้ก็จะเป็นไอตัวนี้นะไม่ใส่ออฟน่าจะเป็นตัวนี้นะไม่ใส่ออฟ นะ แต่ต้องบวก7ก่อน อันดับแรกคือ แต่ต้องไปขุดแรกอะลองไปวัดดวงก่อนวันนี้ก็หนีหลายรอบนะมันโหดมากเลยมันเดี๋ยวนี้ แล้วเดี๋ยวนี้อัตราขุดแร่ตั้งแต่อัพแพดจาก20เหลือ10นะไอ้แร่ระดับกลางนะ นี่ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ มีแต่ assassin จะมาฆ่าลงไปถามในกลุ่มบอกว่ามันเป็น quake นะ quake ฆ่าคน PK นะมีแต่ assassin ทั้งนั้นข้างใน อันนี้รู้สึกว่าคนหลุดไปเยอะมากแต่ขนาดคนหลุดเยอะก็แบบ ยังจุกแต่เราไปหาแร่กันเลย เราจะตายกี่รอบดี ตังก็ไม่มีอยู่ดิลองไปหาแร่ดู ตายสัก3ครั้งก็พอนะ ตาย3ครั้งพอ แร่ตอนนี้เรามี เราเหลือแค่ เราเหลือแค่100นั่นแหละนะตัวนี้นะ อันนี้มันใช้6ใช่ไหมต้องหาอีก3ก็คือ200 250 3อีกอันนึงก็น่าจะเป็น7นะเดี๋ยวก่อนทั้งหมดมันน่าจะใช้ 2,500 นะโอ้โหห่างไกลมาก น่าจะขุดหลายวันนะ ออฟออกมาไม่รู้จะอ่อนหรือเปล่านะ แล้วถามทำไมตีเป็นกาดโอ้อยากลองนะนี่ เป็นกาด4รูแล้วเราค่อยไปหาการ์ดเทพๆถ้าออกมา กลายเป็น status อ่อนก็เน่าเลยนะ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันเหมือนมันเป็นอาวุธ tier 1นะ tier 1ก็คือ มันจะได้ orb 2อันแล้วมันก็จะสุ่ม orb เสีย2อันถ้า up เป็น tier 2แต่ว่าถ้าจะ up เป็น tier 2เนี่ยอาวุธมันต้องเป็นอาวุธ เลเวล3นะพวกอาวุธเลเวล3มันยังไม่โผล่มานะไม่ใช่เลเวล3ไม่โผล่มา หมายถึงที่เราเปิดกล่องได้นะ หาแร่อีก 2,000 กว่า2,500 นะ 2,400 ก้อนนี้ หาแร่ 2,400 แล้วก็ ต้องหาตึงอีกประมาณสัก 20,000 หรือเปล่าน่าจะ 20,000 ดูสิว่าเราจะโดนตีตายไหม มันต้องตีตายอยู่แล้วล่ะแต่ตีตายอุ้ยอันนี้มันเกิดแฮะ แร่เทพเกิดเนี่ย assassin บวกกัน เอาไปดีกว่า มันโหดเหลือเกินวันนี้ ปังโอ้โห ฮันยิงนี่ยังไม่ตายนะแต่ว่าถ้า assassin มาฟันใกล้ๆเนี่ยตายเลยนะ Sonic Bow เข้าไป hunter level ไม่สูงมากยิงไม่ตายแต่แอดนี่ฟันใกล้ๆโอ้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมุดดินแน่เลย พวกนี้ชอบมุดดินมานะ ดูสิเราจะได้แลกขุดไหม รู้สึกว่าวันนี้เขาเด้งบอทไปเยอะมากเลยนะ หินใหญ่หินใหญ่เกิดเยอะ อุ้ยมันมาแล้วมาแล้วแอดมาแล้ว อุ้ยมาแล้วโอ้มันยิงเราหรือเปล่า นี่ตามมาตาม มันหมดแล้วหรือเปล่าแร่นี้เราต้องดูก่อน แต่น่าจะหมดแล้วล่ะ อุ้ยแอ็กมันอยู่นี่ไปดีกว่า แร่ใหญ่ โอ้แร่เล็กแร่เล็ก ขุดได้หรือเปล่า ขุดไม่ได้โอ้โหขุดไม่ได้ก็ไม่หายเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะหาอีกตอนนี้12นาทีแล้วอัดคลิปเดี๋ยวรอ สัก20นาทีเดี๋ยวจะปิดคลิปแหละ <laughs> แล้วเราจะไป หาแร่แล้ว แล้วก็เดินหาแร่เนี่ยแหละ หลุดแน่นอน โอ้เซ็ง หลุดแล้วหลุดแล้ว ต้องปิดคลิปแล้วโอเคโอ้ ก็จะปิดคลิปแล้วจะปิดคลิปแล้วเนี่ย ลงธนู ไม่มีอะไรเลยวิ่งเข้าไป ฝัง ตัวนั้นดิงน่าจะเป็นต้นไม้แบบนี้ โชคไม่ดี โอ้โหอันนี้ตีแล้ว มันกันเดิมหรือเปล่าวะ อันเดิมหรือมั้งเนี่ย โอ้แต่หันมันยิงอุ้ยหันยิงหลบ โอ้ตายละโอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราจะไปหาทางดูดแร่เอามาแล้วกันนะ น่าจะตายหลายรอบตายนี่เสียเปอร์เซ็นต์เบสเปอร์เซ็นต์จ็อบด้วยนะนี่ทำเล่นไป โอเคขอบคุณที่ติดตามแล้วรับชมก็จะเจอกันใหม่EP หน้านะครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย